คำอธิษฐานจิตตอนเช้าและก่อนนอน ทำดังนี้ รวย มีบารมี มีกัลยาณมิตรที่ดี หนึ่ง ขอให้ทรัพย์ในอดีตชาติของข้าพเจ้าจงมาปรากฏ สอง ขอให้บุญบารมีในอดีตชาติของข้าพเจ้าจงมาปรากฏ สาม ขอให้กัลยาณมิตรและคนดีๆที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาในอดีตชาติของข้าพเจ้าจงมาปรากฏ ขอให้ข้าพเจ้าได้สร้างบารมีต่อไปจนเข้าสู่ทางแห่งการพ้นทุกข์คือพระนิพพานตั้งแต่วันนี้นาทีนี้วินาทีนี้เป็นต้นไป สาธุ สาธุ สาธุ